ตัวนี้นะคะ JBL Go 4 ตอนนี้เปลี่ยนเวอร์ชันแล้วเป็น Grab and Go และเป็นกล่องกระดาษดีไซน์มาเป็นกล่องกระดาษแบบรักโลกสุดๆนะคะรักโลกสุดๆนะ ดู เครื่องศูนย์ไทยและประกันศูนย์ไทยค่ะนะมีหลายสีเลยแต่ว่าเราขออนุญาตเอาสีนี้มารีวิวเปิดออกมาซิจะเป็นอะไรเดี๋ยวขออนุญาต สามรอบพอนะดูความยิ่งใหญ่อลังการนะตัวนี้พี่ชายเย็นน่าจะเอาโกตัวโชว์ไปนะแต่ตัวอันนี้เป็นรุ่นเก่านะตัวนี้เป็นโก3ตัวนี้เป็นโก4เห็นไหมขนาดก็เล็กลงนิดนึงค่ะลูกค้าขนาดเล็กลงนิดนึงตัวนี้จะอยู่ตรงมุมและนะคะแล้วก็มียางรองไม่หลุดง่ายแล้วนะถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะอาจจะหลุดได้ง่ายนะคะนี่มีด้านหลังด้านฐานนะคะตัวนี้เป็น two-tone สีชมพูกับสีเขียวอ่อนสวยมากบอกเลยนะคะมีช่องเสียบชาร์จนะคะช่องเสียบชาร์จแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟแสดงสถานะแบบเห็นไหม control ผ่านแอปพลิเคชันได้เชื่อมต่อกับรุ่นที่เป็น gen เดียวกันได้เวอร์ชั่นบลูทูธนะคะ 5.3 แล้วกำลังขับก็เท่าเดิมแต่ว่าแบตเตอรี่ใช้งานยาวนานต่อเนื่องได้ 7 ชั่วโมงอันนี้สเปคเขาเขียนไว้อย่างนี้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะว่าเราอ่ะ เปิดเสียงดังเท่าไหร่นะคะแล้วฟังเพลงต่อเนื่องนี้มันขึ้นอยู่กับการใช้งานเพราะว่า 7 ชั่วโมงที่เขาบอกว่าสเปคมันใช้งานได้ต่อเนื่องได้ 7 ชั่วโมงเขาทดลองจากความดังเดซิเบลที่หูคนเริ่มได้ยินซึ่งมันเบามากฉะนั้นเนี่ยลูกค้าบอกโอ้โหได้ไปแล้วไม่เห็นมันจะ 7 ชั่วโมงเลยเจ๊ผมเปิดอัดสุดได้ 2-3 ชั่วโมงก็แน่ละมันเปิดอัดสุดมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะลูกค้านะ นี่ลองฟังเสียง เปิด ว้าวยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของเสียงของลำโพง Marshall เอ้ย JBL นะคะขอโทษทีค่ะ นี่ เปิดเพลงนี้แหละชอบมาก 60% สวยมากบอกเลย
คืออัปสราลงฟ้ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นด้านอยากเตือนจนลงสายพลาผู้ขาดังดินถึกลิ้นดาว
เห็นไหมเห็นไหม
จนว่าลืมเขา เจ้ามาจากแคว้นแดนใดหรือเฮียลงมาแต่ฟ้าฟังเล่าได้บ่นาหรือต้องใส่ภาษาสวรรค์
นะ
คงมีอุบัติพิเศษเป็นเหตุเหตุให้พ่อกันมาปรากฏกายต่อหน้าฉับพลัน งามจนบ่อยากหันตานี้ คืออัปสราลงฟ้ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นด้านอยากเซิน
แบต7 ชั่วโมงนะแบตอึดกว่าเดิม
ผู้ขาดังดินถือกลิ้นดาวจนว่าลืมข้าวความหลังครั้งเก่า
สายชาร์จจะอยู่ข้างในนี้นะคะแล้วก็คู่มือการใช้งานนะคะสายชาร์จเป็นแบบ Type C
งามจนย่อยหยาดหยาดแสนอัศจรรย์ใจเจ้า
ลูกค้าสามารถไปหาอะแดปเตอร์เองได้ใช้ของโทรศัพท์มือถือได้นะคะเป็นคู่มือเห็นไหม
และจักเป็นบุญอันใดที่ได้ไกลหรือไผจองเจ้าจังลองมาให้ยืนภาพเคียงเงาคือถือมนตองให้ลงไหลหั
Safety Introduction and Warranty Card นะคะ
วเมา บอกให้ฮักเจ้า หรือต้องเอาไปคืนฟ้าเพิ่น
นี่สายชาร์จ อยู่นี่นะ เห็นไหม เปิดเบาๆไม่ได้เปิดดังเปิดแค่ 60% นะคะ ตัวนี้เหรอ ปกติเนี่ยรุ่นโกเนี่ยมันไม่เกิน5 วัตต์อยู่แล้ว นะคะไม่เกิน5 วัตต์เพราะว่ารุ่นเก่าเนี่ย 4.2 วัตต์ตัวนี้5 วัตต์อันนี้เปิดที่ความดัง 60% นะแต่ว่า 6x6 เนี่ยดังแต่ว่าลูกค้าเนี่ยมันผ่านโทรศัพท์มือถือไปแล้วก็ระยะห่างตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ดังมากเพราะว่าไอ้มิชี่ไม่ได้เปิดดังมากด้วยเพราะว่ามันดึกแล้วเดี๋ยวมันดังไปถึงข้างบ้านนะ
คืออัปสราลงป่าสายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นดาว
1,990 บาทนะราคาก็แอบแรงอยู่แต่ว่าได้ซอฟต์แวร์ใหม่เวอร์ชันบลูทูธใหม่กำลังขับแล้วก็แบตอึดกว่าเดิม
เขาความหลัง
สวยด้วย
เก่า ตาแต่กี้เราแม่นเอาอ่ย่างทำ
นี ตัวนี้เป็นสีดำ
งามจนย่อย
ดำฟ้าเห็นไหม
แสนอัศจรรย์ใจเจ้า
ดำฟ้าส้ม
และจักเป็นบุญอันใดที่ได้ไกลหรือไผจองเจ้าจังลองมาให้ยืนภาพเคียงเงา
เครื่องศูนย์ไทยและประกันศูนย์ไทยนะคะ